Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเนี่ย ไปเลยดีฟ้า <laughs> เดี๋ยวจะมีเด็กเกเรนะครับผมเข้ามาปุ๊บนี่โอ้โหมีเด็กเกนะ2ตัว3ตัวเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีการแย่งชิงอะไรกันฮะ แบงค์เขียว <laughs> กำลังต้องการสุดๆเลยนะครับเผอิญว่าผมกดเข้านู่นเข้านี่ไปผมเผลอไปกดผิดนะครับเสียไป500แบงค์เลยนะครับ <laughs> จาก 9,000 ก็เหลือ 8,660 แล้วนะครับ เฮ้ยเช้าๆตีอะไรที่มันสบายๆเช้าๆบ่ายๆเที่ยงๆ อย่าไปเล่นอะไรที่มันซีเรียสมากเลย <laughs> พูดตรงๆว่าอย่าไปเล่นอะไรที่มันซีเรียสมากเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นเต่าขนองไปแล้วกัน แล้วก็ เต่าขนองแล้วก็น้ำก็ต้องเป็นน้ำที่ไว้ใจได้หน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหมึกตัวนี้นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> ดูจากอาการของมันไม่ธรรมดาเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็เอาเฮ้ยต้องเอากระดองอีกตัวเลยนี่ เอาโจมตีหนักๆไปเลยโอเคไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าก็โอเคละน่าจะผ่านนะครับ400,000เลยเหรอโหตังค์ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ400,000ตก414 428 432โห 1,200,000เลยเนี่ยตังค์แทบจะหมดตูดนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาไม่ได้ ถ้าถามว่าผมเอาตังค์ไปใช้อะไรนะครับก็ไม่ต้องบอกนะครับแลกอย่างเดียวอะ <laughs> มีเท่าไหร่ก็แลกจัดๆนะครับดูดิเราแพ้ธาตุอะไรมั้งไหมวะเฮ้ยเราแพ้ธาตุถ้ำนะครับ เป็นตัวมายับดูตายไหมไม่ตายนะครับอ่ะ มาเลย <laughs> จะไม่กลัวนายหรอกไอ้งูเขียวงูเขียวชัดๆนะครับดูตัวมันซะก่อนนั่นไง400ฝ่านะครับ เฮ้ยมันสวยจัดเลยนะเนี่ย เอื้อโดนเข้าไปแล้วหนึ่งที ความสวยแสนอันตรายนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวทันใดแล้วมึงก็ไปซะรำคาญเหม็นขี้หน้า <laughs> ไปซะเหม็นขี้หน้านี่ดูสิฉันอยู่ในน้ำจนนานแล้ว หนวดเขาของฉันดูสิปะการังเกาะแล้วทีเดียว <laughs> ดูดิปะการังเกาะตัวเต็มไปหมดเลยนะ มางูเขียวจะชนะฉันได้เหรอชนะได้ว่ะ <laughs> ตายไปแล้วนะครับงูเขียวเอ้ยงูเขียวทำเราตายไปแล้วนะครับเต่าขนองเรามี3เฮ้ยเราก็ล้มมันได้นะ แต่ว่าไอตัวนี้ลงมาสิมันโจมตีเราแค่1นะครับดังนั้นเราต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> เก็บ stack ไว้ก่อนเฮ้ยตะกี้ป้องกัน3ก็ดีอ่ะโอ้ยโจมตี1เรายังอยู่นะครับ เงียบโอเค ยังอยู่ <laughs> ทีนี้แหละมึงตาย ไม่เอาดีฝ่าแค่ยับก็พอนะครับ อันแน่เกือบตายโอเคเหลือ200 <laughs> ทีนี้แหละมันโมโหเราจัดแล้วมันต้องเอาเราจริงแล้วนะครับแต่มันก็จะหมด stack ไปนะฮะฮะโอเค ยอมเสียสละเพื่อเพื่อนเต่าขนอง เรียบร้อยนอนง่ายไปแล้ว <laughs> มาตัวสุดท้ายแล้วนะครับ การ์ดทองขนองเดชของเรา <laughs> ยังไม่เป็นร่างสุดท้ายนะครับเพราะว่ามีแค่นี้ <laughs> พูดเลยว่ามีแค่นี้นะครับ ชึบ แต่ปวดตัวนี้ผมปลดล็อกแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอ้สหนี ห่างถึงห่างฉันจะสั้นแต่ฉันก็ฟาดได้แรงนะจะบอกให้อุ้ยมี2ตัวเลยอ่ะ ไอ้งูน้ำนี่ <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรเลยเป็นไง การป้องกันที่แสนสุดยอดนะครับ100%เลยมึงตาย <laughs> กัดคอก็ให้ว้า หิวข้าวจังบินขึ้นไปนะครับ ฟุบ โอ้โห นั่นหมุนด้วย <laughs> เหมือนพวกจระเข้ไม่มีผิดเลยนะครับซักผ้าให้เขาสักหนึ่งทีนะครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เผื่อหมุนควงโอ้ลีลาจะจัด <laughs> เพลงจบแล้วจบอีกอ่ะดูดิ ยกแรกก็ผ่านไปนะเพลงจบแล้วจบอีกอ่ะ <laughs> มายกที่2นะครับเฮ้ย กระดอง2ตัวเลยนะครับ เอาตัวไหนดีวะ <laughs> โอ้โหไม่มีตัวที่มันแบบว่า มีแต่ตัวของเรามีแต่ตัวหนักแน่นทั้งนั้นเลยนะครับ เลือดน้อยไม่ใช่อะไรอะคำว่าหนักแน่นนี่คือเลือดน้อยแล้วเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย ไม่ไหวไม่ไหวผมว่าเอาแค่นี้ก็พอกับพอไหวแล้วมั้งพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับแล้วก็ ต้องเอา กระดองที่มันแบบ เลือกยากกันนะเนี่ย <laughs> เลือกยากกันนะเนี่ย เอาตัวที่พอมี damage หน่อยแล้วกันถ้าไม่มี damage นี่ผมสงสัยจะสู้ไม่ได้นะครับเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ400,000เลยนะ ถ้าแพ้นี่เกมเลยนะ <laughs> พูดเลยถ้าแพ้แล้วเกมเลยนะครับ มาโจมตีคนละ3ครั้งนะครับ เปลี่ยนมายับตายไหม ดูก่อนนะว่า ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับอ่ะเก็บไว้ก่อน <laughs> ไม่ตายหรอกเพราะเราเก่งมาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> นั่นไงไม่ตายนะครับ477ยังรอดอยู่ไม่กล้าโจมนะครับ เมื่อไม่กล้าโจมตีตาหน้ามันอาจจะมี3นะผมจะป้องกัน1 2นะครับเก็บไว้1อ่านแน่อ่านแน่ <laughs> รู้หรอกนะว่าคิดอะไรอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรยังอยู่ได้ โอเค ทีนี้ฉันมี4แล้ว ถ้าเก็บไปตาหน้าเรามี7นะครับเก็บไว้7ดีฝ่าจะได้โค่นง่ายๆนะครับ <laughs> นั่นป้องกัน1กลัวเหมือนกันนะเด้มันมี5ครับทีนี้มันใส่เต็ม steam มีเท่าไหร่มันใส่หมด โจมตี4โอ้โหรู้มาก ตายผมโอเค หมึกไม่ได้เฉิดฉายเลยวันนี้ <laughs> ตายไปซะแล้วโถ่เอ้ย ประเด็นหลักเลยทีเดียว2ตัวจะล้มได้ไหมครับเปลี่ยนตัว ชึบ แล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3ต้องโจมตียัน4เลยนะครับแล้วเก็บไว้เพื่อน3นะครับ เอ้ยตายซะ งามแต่ stack ไม่ครบเนี่ยนะครับปัญหาประเด็นเลยประเด็นหลักเลยจริงๆเราต้องมียัน8นะครับ <laughs> ว่ามันมีเลือดเป็นพันเลยคิดดูโจมตี4โอเคมันไม่มี stack นะครับเบื่อผมกลัวว่าจะป้องกันไม่ไหวนะครับ500อ้าวอย่างนี้เราโจมตี2โอเคแล้วก็ป้องกัน1 2โอ้ยแต่เรามีเลือดแค่400เองนะ โอ้ยบ้าจริงๆเลย <laughs> ผมว่า stack มันไม่พอมันขาด stack หนึ่งนะครับ ต้องดูต้องลุ้นให้มันโจมตีนะครับ ต้องลุ้นให้มันโจมตีสี่ เนี่ยมันเก็บไว้แล้วผม เรื่องเยอะเลยอ่ะเฮ้ยถ้าเก็บไว้4เราโจมตี6มันก็ตายนะครับ ยังโชคดีที่ damage เยอะนะครับจัดการมันลูกพ่อ นาน ไม่กัดด้วยหัวโขกนะครับ <laughs> แสดงว่าหัวแข็งจัดๆนะครับ โอเค โอ้โหต้องหมุนควงเงี้ยควงทุกตัวไม่รู้จะควงไปไหนโอเคครับ พอแล้ว หมุนควงอยู่3รอบนะครับ <laughs> 3ตลบ7ตลบโอ้ยอันนี้แหละสุดๆเลยนะครับ เฮ้ยเราจัดหนักจัดเต็มไปเลยเพราะว่าไม่ต้องออมกำลังแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะออมไว้ทำไมนะครับแล้วก็เอากระดอง ตัวนี้ก็แล้วกัน ตรงตัวนี้แล้วล่ะ <laughs> แล้วก็เอา ถ้ำที่มันแบบว่าไม่ชำนาญเท่าไหร่ก็ได้อะ <laughs> ต้องเป็นของฉัน การ์ดต้องเป็นของฉันเอ้ยไม่ใช่การ์ดดิแบงค์เขียวต้องเป็นของฉัน <laughs> ตายซะ <laughs> ไม่คิดอะไรเลยตายซะนี่นะเรียบร้อย <laughs> ฉันตั้งใจเอาตัวนี้มาจัดการพวกนายอยู่แล้ว <laughs> ถึงจะเหมือนกันเผ่าพันธุ์เหมือนกันแต่นายมันกากกว่าฉันเยอะ <laughs> ไม่โจมตีนะครับผมก็จะไม่โจมตีเหมือนกันเก็บไว้2นะครับ มี4แล้วโฟ้ยมันมี4แล้วโฟ้ยไม่ใช่เรานะ อันแน่ เก็บไว้เหมือนกันนะครับ โจมตี1ก็ได้ อันนะป้องกัน1ด้วย เฮ้ยทีนี้เราตายแน่นะครับ เพราะมันโจมตีสุดแม็กแน่มี6มันโจมตี6แน่ๆนะครับ นั่นไงโจมตี6จริงๆด้วยตามสไตล์บอทนะครับ เราตาย <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่า stack เราเต็มแล้วแล้วตัวที่เหลือก็ไว้ใจได้สุดๆนะครับ1 2 3แล้วก็ป้องกัน1เก็บไป4นะครับ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย โอ้โหมันทำอะไรวะตะกี้ เอาหัวโขกปะไม่ได้โขกนะ เขาเรียกว่าอะไรสะบัดจมูก <laughs> มาเลยมี4ไม่กลัวหรอกพลังโจมตีมันเยอะมากเลยนะครับแต่เลือดมันโคตรน้อยนี่เวล21นะเนี่ย ตาย <laughs> มาฉันไว้ใจนาย <laughs> พี่มังกรของเรานะครับเหมือนมังกรมากเลยตัวเนี้ย ดูกี่ทีกี่ทีก็เหมือนนะครับ หมุนมาแล้ว โอ้โหแล้วมึงไม่กัดมึงไปวนก่อนโอ้ยลีลาจัดโอ้โห จอไม่แตกนะครับถ้าตัวไหนกัดจอจะไม่แตกนะครับ เอาอีกแล้ว ควงเข้าไปโอ้โหเหมือนเดิมไม่มีผิดมึงลอกกันมาเลยใช่ไหมเนี่ย3ตัว4ตัวเนี่ย ไม่ชอบติ๊กติ๊กเลยแต่วันนี้การ์ดทองต้องมาแล้วเช้านี้ ติ๊ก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 เฮ้ยนั่นไง <laughs> จะได้การ์ดทองมึงแหละ <laughs> โอเคไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่า ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ตีปลดล็อกนะครับจริงๆมันปลดล็อกได้จากตรงนี้นะครับ นี่แต่ยังไม่ตีปลดล็อกนะครับแต่ถึงปลดล็อกแล้วเราใช้ DNA ซื้อก็ยังแพงอยู่ดีนะครับดังนั้นได้ฟรีก็ดีที่สุด <laughs> ยังไงก็ถือว่าโชคดีไปแล้วนะโชคดีมากๆเลยโชคดีจัดๆเลยนะครับ เราจะตีอันนี้สักอันดีไหมนะไหนๆก็ไหนๆตีสักทีแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาไม่ตี เพราะว่าผมยังเหลือการแข่งขันนี้อยู่นะครับ นี่ไง แบงค์เขียวที่ตึงจะจัด <laughs> ถ้าเกิดเอาไดโนเสาร์ไปสู้ตรงนั้นเนี่ยผมก็จะหมดประชากรโลกตรงนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากแล้วดูตัวมันสิโคตรตึงเอียดล่ะดูที่ตัวแรกนะครับมีเลือด 2,001 นะครับ 2,189 นะพลังโจมตี 399 เลยนะจะบอกให้เป็นไฮบริดระดับ 2 นะ super hybrid นะครับ ไอ้นี่ก็ปี๊ดปี๊ดปี๊ดรู้แล้วแหละอีกหนึ่งมึงก็จะเปิดแล้วใช่ไหมโอเคก็จะตีสู้เพื่อเอาการ์ดเงินกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรวะยังไม่ได้มองเลยนะครับ เฮ้ย JW นี่แหละสิ่งที่กูรอคอยเฮ้ยการ์ดทอง โอ้ย พรุ่งนี้มีของดีๆเฮ้ย Legend Day อะคูณ3เฮ้ยมันบังคับให้เราเอาการ์ดทองตีอะ เฮ้ย แล้วการ์ดทองเรามีกี่ใบวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้โหแค่11ใบที่ไว้ใจได้12ใบ13 14 15 16 17 18 19โอ้ยการ์ดทองเราก็มีเยอะนะ20โอ้มีเพียบเลยอะแต่ว่าไว้ใจได้อยู่ประมาณแค่11ใบนะครับโอ้โห แล้วจะสู้เอาได้ไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้วไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้โอ้โหตายแล้ว แต่เปิดล็อกปลานะครับ ซึ่งผมปลดล็อกหรือยังผมก็จำไม่ได้นะครับอ่ะถ้าไงผมว่าคลิปวิดีโอนี้มันก็เริ่มจะยาวพอสมควรแล้วนะเช้าเช้าบ่ายๆเที่ยงๆก็เอาแค่แบบว่ากลมกล่อมหอมปากหอมคอกันไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเย็นๆก็มาสู้แบงค์เขียวกันนะครับ จะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะและอย่าลืมเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับตอนนี้ดิไม่ใช่วันนี้ See you again ทุกคนครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>